สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่1ธันวาเนาะหลังจากที่ผ่าน challenge มาแล้วครบ30วันวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงมั่ง ก็เมื่อวานนี้ก็อัปเดตไปนิดหน่อยเนาะแต่อาจจะแบบว่ามันก็ยังไม่ครบ30วันดีก็เลยกล่าวว่ามาอัปเดตวันนี้ให้ครบแล้วกันวันที่1แล้วก็จะมาบอกแนวทางช่องต่อไปด้วยว่าจะเป็นยังไงต่อไป ก็หลังจาก challenge นะครับก็อย่างที่ผมบอกมาทุกวันอ่ะคือมันรู้สึกอย่างนี้ตั้งนานแล้วว่าเราไม่ได้อยากทำเรื่องนี้แล้ว มันมีกิจกรรมอย่างอื่นที่ผมอยากทำหรือเรารู้สึกว่าทำแล้วมันมีคุณค่ามากกว่าไปแล้วจริงๆมันรู้สึกอย่างนี้ตั้งแต่วันแรกๆอยู่แล้วฮะตั้งแต่ผมงดครั้งแรกแล้ว ว่าเรามีเวลาชีวิตเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าฉะนั้นวันที่30กับวันที่1ผมก็เลยไม่ได้รู้สึกต่างกันมากนะ และที่สำคัญเลยก็คือว่าเราได้กิจกรรมอื่นๆมาแทนไง ผมมีกิจกรรมอย่างอื่นที่มาทำแทนในช่วงเวลาดังกล่าวไปแล้ว มันก็คุ้นชินกับกิจกรรมพวกนี้ไปตั้งแต่แบบเป็นเดือนๆแล้วอ่ะ ผมก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องอยากกลับไปทำมันหรืออะไรแล้ว มันเป็นกิจกรรมที่ผมค่อนข้างที่จะห่างเหินนะ คือเมื่อก่อนเนี้ยการออกไปวิ่งสำหรับผมเนี่ยคือกิจกรรมที่แบบว่าเป็นไปได้ยากมากและดูห่างเหินมากเลยแต่ทุกวันนี้มันสลับกันมากเลยนะ การออกไปออกกำลังกายของผมมันกลายเป็นเรื่องง่ายที่ทำแบบมันเป็นเรื่องยากที่ผมทำได้อะ มันยากนะครับสำหรับคนอย่างผมอะแต่ไอ้เรื่องอย่างว่านั่นนะมันเป็นเรื่องง่ายที่ตอนนี้มันยากแล้วถ้ากลับไปทำอะแน่นอนครับว่าผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเยอะหรือแบบว่าโอ้โหเปลี่ยนแปลงเลิศเลออะไรนะครับแต่แค่รู้สึกว่า เราทำอย่างอื่นที่มันดีกว่าแล้วมันดีอ่ะ ผมก็พูดไปหลายครั้งแล้วเนาะในคลิปในหลายๆคลิปการหาสิ่งอะไรมาทดแทนเนี่ยผมก็พูดเสมอนะครับคำนี้การที่เราจะเอาอะไรออกไปมันต้องมีอย่างอื่นมาทดแทนด้วยฮะให้มันมาทำช่วงมาทำแทนช่วงกิจกรรมดังกล่าวอย่าปล่อยให้ว่าง แล้วผมก็หาอะไรทำตลอดที่น่าแปลกใจคือต่อให้ว่างกิจกรรมพวกนี้ก็ไม่ใช่กิจกรรมทางเลือกของผมเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ภูมิใจมากมันเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้ตัวเลย แต่กิจกรรมพวกนี้คือบางครั้งเบื่ออย่างที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วใช่ไหมว่าอยู่กับความเบื่อให้ได้อะมันก็เป็นอย่างนั้นอะต่อให้เบื่อไม่มีอะไรทำมันเซ็งอะผมก็อยู่กับความเบื่อนั่นแหละ ไม่ต้องไปหาความสุขอะไรแบบว่าไม่ต้องรีบไปหาความสุขอะครับแม้กระทั่งไอ้ความสุขจากเรื่องพวกนี้ไอ้เรื่องเก่าๆที่เรา เรื่องเก่าๆที่เราเคยหามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะรู้สึกว่าเอ้ยเบื่อว่ะไปดูสื่อเถอะไปทำมันนั้นเถอะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเราอยากไปทำแล้วต่อให้เบื่อก็อยู่กับความเบื่อนี่แหละดีที่สุดแล้ว โอเคเดี๋ยวเอาโดยสรุปก่อนก็คือว่าวันแรกกับวันสุดท้ายมันเหมือนกันนั่นแหละคือผมชินไปแล้วมันก็เหมือนที่ผมอัปเดตทุกวันนั่นแหละฮะเอาเป็นว่าใครทำได้ก็ยินดีด้วยนะฮะหรือใครเพิ่งเริ่มก็ต่อไปเป็นกำลังใจให้กันนะครับ มันไม่ต่างกันนะผมพูดไปหลายครั้งแล้วเรื่องความรู้สึกกันเนาะมันตลอดเดือนอ่ะมันก็รู้สึกอย่างเงี้ยคือมันชินไปแล้วไม่ว่าจะวันที่1หรือวันที่30ต่อไปก็คือเรื่องของแนวทางช่องต่อไปว่าจะไปยังไงนะครับก็ ผมจะพยายามเอาความรู้เทคนิคอะไรอ่ะที่ผมได้อ่ะเอามาบอกกล่าวแล้วกันแต่ว่าแนวทางของผมมันจะต่างจากช่องอื่นๆนะผมว่าหลายๆที่อ่ะเขามักจะชอบแนะนำอะไรที่เป็นนามธรรมมากเกินไปอ่ะ มักจะบอกให้คุณไปพัฒนาตัวเองไปใช้เวลาชีวิตไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เขาไม่บอกแบบเป็นรูปธรรมอ่ะอย่างผมเป็นอะไรที่อยากจะบอกอะไรที่เป็นรูปธรรมไปเลยอ่ะอย่างเช่นเนี่ยที่ผมเคยบอกไปว่า คุณออกไปวิ่งวันละเนี่ยเริ่มจาก5นาทีก่อนแล้วก็ผ่านไป3วันก็เปลี่ยนเป็น10นาที15นาทีอะไรเงี้ย คือเนี่ยผมอยากจะบอกอะไรที่เป็นรูปธรรมอย่างเงี้ยผมไม่อยากจะบอกอะไรที่เป็นนามธรรมแบบว่าเฮ้ยต้องทำให้ได้ภายในแบบกี่วันน่ะอย่างแบบพรุ่งนี้คุณต้องแบบทำสำเร็จเลยอ่ะพรุ่งนี้เริ่มเลยนะตื่นตั้งแต่ตี 5ไปวิ่ง5กิโลแล้วก็มาซิทอัพแล้วก็มากินอาหารคลีนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอ่านหนังสือไปเรียนรู้เรื่องการเงินเทรดหุ้นอะไรต่ออะไรอ่ะคือผมไม่อยากจะอะไรขนาดนั้นอ่ะผมอยากจะแบบว่า เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำอ่ะ บอกให้ทำทีละอย่างทีละอย่างนิดๆดีกว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะเริ่มจากการวิ่งก่อนไหมหรือถ้าใครแบบว่าอยากเลิกบุหรี่เลิกเหล้าก็เลิกจากของพวกนี้ก่อนก็เปลี่ยนเป็นของเข้าปากจากแต่ก่อนดูดบุหรี่ก็เปลี่ยนเป็นเคี้ยวหมากฝรั่งก็ได้หากิจกรรมอย่างอื่นทำแทนหาอย่างอื่นแบบว่ามาทดแทนอ่ะ จากแต่ก่อนตอนเย็นกินเหล้าเงี้ยก็อาจจะหาหนังสืออ่านง่ายๆสักเล่มหนึ่งครับพวกหนังสือแนวแบบว่า แนวความคิดที่มันเป็นแบบว่าเอาของคนญี่ปุ่นมาแปลอ่านง่ายนะจริงๆอ่านแบบว่าแป๊บเดียวเองไม่ถึงอาทิตย์ก็อ่านได้เล่มหนึ่งแล้ว100-200หน้าแล้วอ่ะ หรือถ้าใครแบบว่าอ่านสักวันละ10หน้าก็พอแค่นั้นก็พอฮะ วิ่งสักหน่อยอ่านหนังสือสักนิดแล้วก็นั่งสมาธิสักหน่อยอะเริ่มทีละนิดทีละนิดอะเอาเรื่องดีๆมาทดแทนนะครับผมก็จะพยายามหาเรื่องพวกนี้มา บอกกล่าวมาแนะนำให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นอะหรืออย่างไออาหารที่ผมบอกอะคุณก็กินอาหารร้านตามสั่งนั่นแหละก็แค่บอกให้ป้าเขาไม่ต้องใส่น้ำมันไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะอะไรเงี้ย ไม่ต้องเผ็ดไม่ต้องรสจัดอะก็เนี่ยคุณก็ได้อาหารจะว่าไงดีอาจจะไม่ใช่อาหารคลีนอะแต่ก็ดีขึ้นมาหน่อยครับไม่ใช่อาหารที่แบบว่าน้ำมันน้ำตาลฉ่ำๆอะจากไข่เจียวไข่ดาวก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไข่ต้มอะไรเงี้ยครับอันเนี้ยผมพยายามจะบอกอะไรที่มันแบบว่าเห็นภาพเลยว่าต้องทำยังไงอะเนาะหรือจากแต่ก่อนเคยขับรถต้องไปไหนไกลๆหรือไปกินอะไรที่แบบแพงๆไกลๆเงี้ยก็ลองไปว่ากินอะไรใกล้ๆประหยัดน้ำมันประหยัดเวลาประหยัดตังค์ที่จะต้องกินของแพงอีกอะไรเงี้ยอย่างน้อยผมว่าหลายมื้อถ้าอดทนได้อะ ก็อย่างน้อยก็ได้อาจจะมื้อละ100เลยนะ หรือถ้าใครที่ติดกาแฟอะไรแก้วยี่ห้อแพงๆหน่อยแก้ว50-60อ่ะ คุณลองนึกดูนะว่าถ้าลองงดได้สักวันหนึ่งอ่ะวันเว้นวันจะเป็นยังไงหรือกินที่มันถูกลงมาหน่อยหนึ่งก็ได้แล้วพวกกาแฟเนี่ยหลายคนชอบบอกว่าติดกาแฟต้องกินกาแฟอ่ะแต่กาแฟที่พวกเขากินจะเป็นพวกลาเต้คาปูชิโน่ที่แบบใส่น้ำตาลแบบเป็นสิบสิบกรัมอ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นคุณไม่ได้ติดกาแฟแล้วคุณติดน้ำตาลคุณติดน้ำตาลที่ซ่อนอยู่ภายใต้คำว่ากาแฟ การที่คุณติดไอ้กาแฟแบบนั้นไม่ต่างจากติดโดนัทติดเค้กติดขนมช็อกโกแลตอะไรเลยฮะ จริงๆแล้วแค่ติดน้ำตาลที่มันแอบซ่อนอยู่ในคำว่ากาแฟแค่นั้นแหละ เนี่ยแหละครับผมแนวทางที่ผมจะมาแนะนำก็ประมาณนี้แหละว่าจะต้องทำอะไรมั่ง เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะเริ่มจากการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมแนะนำจากการตื่นเร็วก่อน ถ้าใครอยากตื่นเร็วเนี่ยอย่าพยายามนอนเร็วยิ่งพยายามนอนเร็วจะยิ่งนอนไม่หลับก็จะยิ่งเครียดยิ่งเครียดก็ยิ่งนอนไม่หลับก็กลายเป็นงูกินหางอะครับถ้าอยากนอนเร็วต้องเริ่มจากตื่นเร็วก่อนเพราะเราบังคับให้เรานอนเลยไม่ได้แต่ตื่นอะเราพอจะบังคับนาฬิกาปลุกได้ เรายังบังคับให้เราตื่นได้ ถ้าเราตื่นเช้าได้เดี๋ยวดึกมันก็ง่วงเร็วเองอะฉะนั้นถ้าใครอยากนอนเต็มที่แบบว่าแต่ก่อนอยากนอน4 ทุ่มตื่น6 โมงเช้าอย่างเงี้ยทุกทีตื่นนอนแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งตลอดเลย แล้วไปตื่นสายๆเงี้ยตื่น8 โมง9 โมงอ่ะคุณก็เปลี่ยนเลยไม่ว่าคุณจะนอนกี่โมงก็ช่างอ่ะคุณตื่น6 โมงก่อนเลยแล้วเดี๋ยววันนั้นคุณจะง่วงแล้วเดี๋ยวมันจะนอนเร็ว ถ้าอยากนอนเร็วอย่าพยายามฝึกนอนเร็วแต่ให้ฝึกตื่นเร็ว อันเนี้ยนะเทคนิคผมจะมีแบบว่านึกอะไรออกก็พูดไปเรื่อยนะ ตอนนี้ก็ สองทุ่มสี่สิบ แล้วผมเพิ่งอัด <laughs> ผมพยายามอัดแบบว่าวันต่อวันแบบว่าเอาความรู้สึกเฟซจริงๆอะนะมาอธิบาย โอเควันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับแนวทางช่องก็เดี๋ยวติดตามช่องต่อไปก็จะมีคอนเทนต์อะไรออกมาเรื่อยๆนั่นแหละครับจะพยายามมาออกมาเรื่อยๆให้เรื่อยๆ หรืออาจจะแนะนำแนวทางอะไรอย่างอื่นที่มันโอเคเข้าท่าหรือไปได้ยินมาความรู้อะไรที่แบบเป็นเกร็ดความรู้อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องพัฒนาตัวเองอะไรเลยก็ได้แต่ความรู้ทั่วไปอ่ะเดี๋ยวผมจะนำมา ใช้คำว่าเปิด เผยแพร่แล้วกันเพราะผมเองก็ไม่ใช่อัจฉริยะผมเป็นคนที่ธรรมดามาก โอเคครับวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันก็ติดตามต่อไปได้ครับช่องครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆ รู้สึกดีมากครับสดชื่นมากที่ผ่านพ้นเรื่องพวกนี้ไปแล้วเอากิจกรรมพวกนี้ออกไปจากชีวิตได้ ผมก็ตั้งใจทำต่อไปนะไม่ใช่ว่า challenge หมดแล้วผม ไม่ทำต่อนะผมทำต่อนะ ใครจะทำต่อก็ไปด้วยกัน แล้วใครที่เพิ่งเริ่มก็เนี่ยมาด้วยกันผมก็ยังอยู่เดี๋ยวไปด้วยกันนะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คุณเลิกหาความสุขจากเรื่องง่ายๆ เลิกทำเรื่องง่ายๆแล้วเดี๋ยวพอคุณไปทำเรื่องยากๆเรื่องยากๆมันจะง่ายขึ้นครับ เอาละวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันครับ ยาวหน่อยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ